เขาแก่เนาะ
อ้าว
วันไม่
ดู
เนาะ
ตัดเอาเป็นหยังล่ะพี่
ตัดอยู่
ตัดแล้วบัดนี้อันนั้นแหม เขาสิเกิดก้อนหญ้าดิ
อ๋อ ตัดออก เออ แม่เห็นเพิ่นตัด
เออ เขาสิเกิดต้นก้อนหญ้า อันนี้เบิ่งแน่ เรามาลกหญ้าออกดิน ลกหญ้าออกแล้วจังสิดำดิน
เอาเหรอ
เออ
มาดูพี่เขา
เออ
เขาเรียกว่าดำนา จริงๆ ไร่นี้จะ
สาม
เขาเอิ้นสาม
สามเขา
จริงๆ ไร่นี้เขาหว่าน
เขาหว่าน
หญ้าขึ้นเยอะ
เออ
บ่เกิด พี่เขาก็เลยเอาข้าวไปถอนหญ้ามาใส่ตรงนี้
ถอนต้นกล้ามาใส่สิ
ถอนหญ้า
ถอนต้นกล้า
กล้า
มาดำ
มาดำใหม่นี่
ต้องถอนหญ้าออกก่อนถึงจะดำ
ถอนหญ้าไปด้วยแล้วก็ดำไปด้วย
ใช่
ป๊าด
ถอนหญ้าแล้วนี่เห็น
ขยันไหม
นี่แหละสันหลัง เขาเรียกว่าอะไรนะ สันหลังของชาติ
กระดูกสันหลังของชาติ
นี่
หลังสู่ฟ้า หน้าสู่ดิน
วันนี้เพ็ญพามาเที่ยวทุ่งนาเด้อ
เออ
ทุ่งนาที่บ้าน
อ่ะ คุณยายนั้นอายุกี่ขวบแล้วนั่น
มาเที่ยวทุ่งนาที่บ้าน บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศดีดี แต่ว่าแดดอ่อน ร้อนนิดนึง
แดดอ่อนร้อนนิดนึง คุณยายนี้อายุเท่าไหร่นะเนี่ย ทำไมคุณยายยังไม่หยุดทำงานนะเนี่ย
83 เต็มแล้ว
83 เต็มป๊าด
เยี่ยมมากเลย ดู
83 เต็มเปี้ยเลย
ดูค่ะทุกคน ดูนะพี่น้อง
ไม่เจ็บไม่ปวดนะ
เต็มวันที่ 9 มื้อนั่นก็ได้ใส่บาตร
ยังถอนกล้าได้
เจ้าของได้ 83 ก็ใส่บาตร
เจ้าอย่าจะย่างแข่งเด้อ
บ่ยอมแพ้
สุดยอดดิน
จะถอนการก็ยอม
บ่แม่น หันย่ามันย่างแหม เว้าอยู่ดิน 5 นาที เจ้าหันหลังไปพุ้นรถสุดฮอดพุ้นโลด
ป๊าด
บ้า
นั่นแหละคนแข็งแรง
คนแข็งแรงใช่ไหม
วันนี้พามาชมทุ่งนา
โธ่
พามาดูบรรยากาศ
เขาอีเตี้ยดิน
ให้ระลึกให้
งามงาม
เมื่อบรรยากาศเก่าๆให้นึกถึง
ข่อยก็งามงาม เขาอีเตี้ย
เขาเอิ้นว่าวิถีชนบท
เรียกไปดำแทนเช่น
เอาบ่ได้ดำพอแล้ว
ขาย
เอาเตะ
บ่ได้ขายพอแล้ว
บ่ได้เตะติคุณยาย
บ่ มันเตะบ่ออก
มันหากยาว
มันหากยาว
ใส่ปุ๋ยบ่หั่น
ยาย
บ่ บ่ได้หว่านยังแนว
เอาใส่ดิยาย มันจะหลกง่าย
เห็นบอกว่าให้ถอดให้เตะ เขาบอกเตะไม่ออกเพราะว่ารากเขายาว
เดี๋ยว
ขี้โคลนจะเยอะ ยายก็จะเอามือค่อยๆ บี้ๆ ออก ขี้โคลนออก
ไอ้นี่
งามมากค่ะทุกคน แม่งามเนาะ
เขาอีเตี้ย อันเหลียวเบิ่งว่าบ่มีฮวงดี ยามมันออกฮวง ฮวงมันอยู่ใต้ใบ
อ่อนๆ นี่ล่ะ
ฮวงมันอยู่ใต้ใบนี่ ได้หลายหลายดิ
เป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
แม่น มันเป็นข้าวเหนียว อ๋อ เหลียวเบิ่งบ่เป็นตาได้ก็ได้แหม ได้หลายอีหลี
เขาคาต้นเลย
เดี๋ยวนี้แต่กี้คนบ่ค่อยใส่ ก็ได้เห็นคนได้หลาย ไว้ว่ามันอ่อนมานี่ อ่อน มันมีพันธุ์ดิ มันมีพันธุ์เขี้ยวงูก็มี
เออ เขาเขี้ยวงูนี่มันเป็นแบบไหน
นั่นห้องตัวข่อยพันธุ์เขี้ยวงู
ดูคุณยายถอนกล้าพี่น้อง
เอามาแต่นำไอ้พญายพาด
ป้าที่แหละซ่อนยายถอนกล้า
เออ เขาอีเตี้ยพันธุ์เขี้ยวงู มันสิอ่อนมากๆ เลยล่ะ
แม่
นี่แล้วล่ะเอ้ย ตั้งแต่กี้หลกกล้า 100 บ่ทัน
เออ บ่ทันได้หือ
เนาะ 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 ยายเนาะ
บ่ตั้งแต่กี้ล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่
บ่ได้ดอกล่ะเดี๋ยวนี้
พ่อของอันหนูแม่ยาย เพิ่นถอนคราวเดียวเองดิ พ่อใหญ่บุญมีเนี่ย
พ่อลุงบุญมีสิ
โอ้ ถอนแป๊บเดียวเองดิยาย
สุดยอดมากเลย
แม่นอยู่ ความเว้าซื่อดิน่ะ ถ้าพ่อลุงที่หลวง เฮ็ดโลด หมอเฮ็ดโลดแล้วว่ะ
แข็งแรงเนาะ
แข็งแรง แข็งแรงมากๆ 80 แล้วดู
อันรุ่นคนที่พูดนี่ทำได้ไหม
บ่ได้
ติ
บ่ ยอมแพ้
ยกธงเลยบ่
บ่ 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 อันแค่ก้มหน้าก็สิมืดแล้ว
โอ้ย เดี๋ยว เซาเฮ็ดแล้วแล้วนี่เนี่ย อันนี้แม่ อันมาดำบางหันสองมื้อนี่ อู้ย ดากก้น
โอ้ย พี่น้อง สะออนแม่มึงเนี่ย โอ้ย
สุดยอดมากเลย
ถึงบรรยากาศตอนเพนเป็นเด็กเนาะ ตอนที่เพนอยู่
โอ้ย ประมาณสัก เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายไปได้เขา
งามเนาะ เขาแม่งามคัก
เออ
จ้า แม่งามคัก
ป.5 ป.6
ว่าเป็น
ประมาณนี้
ว่าเป็นกล้ากะแม่น ว่าเป็นข้าวหว่านกะแม่น เออ ได้ทุกอย่าง โอ้ย แค่นี้ก่อนได้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากๆ ค่ะ
อันนี้ยายจะเตะกล้าแล้วเนี่ย ยายเตะกล้าโชว์ให้หน่อยนะ
เตะแบบไหน
พุ่น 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 พุ่น
แม่นั่น ยายเตะกล้า
ไหน นั่น โอ้ย สุดยอดเลยนะ เอาเตะอีก เตะ จุ๊บ โอ้ย ยกนิ้วให้เลย สุดยอด สุดยอด
เก่งมาก คุณอ่ะบู
โอ้ย บ๊ายบายค่ะ จบคลิปแค่นี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณมาก
ไปเอาซ้ำนี่ล่ะ
จบข่าวเลย จบ
หน้าคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
สิกลับมื้อใดล่ะ
โอ้ย สุดยอด สุดยอด